สวัสดีครับวันนี้จากช่องบ้านพิมพ์ขวัญครับวันนี้จะพาพี่น้องมาทำกาแฟน้ำส้มนะครับ กาแฟอเมริกาโน่น้ำส้มเย็นนะครับซึ่งวันนี้ร้านชาละไมคาเฟ่ของเราก็มีเมนูเมนูนี้ด้วยนะครับอ่ะเราจะเริ่มกันเลยนะครับเพราะเพื่อเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผม เราก็จะใช้กาแฟนะครับใช้กาแฟเราใช้กาแฟของ โรงคั่วพระนครเชียงใหม่เหมือนเดิมนะครับ ก็ใช้กาแฟ สองช็อตนะครับเราจะใช้กาแฟสองช็อตนะครับ ได้กาแฟสองช็อตแล้วนะครับเราก็จะ ทำให้แน่นนะครับ อ่าก็ประมาณนะครับ ถ้าแน่นมากกาแฟมันก็จะออก เข้มเกินไปนะครับ โอเคนะครับกาแฟสองช็อตนะครับตอนนี้เราก็จะสกัดน้ำออกมา ประมาณเอ่อแปดสิบมิลลิลิตร นะครับแปดสิบหรือหรือร้อยนะครับวันนี้ผมจะทำ เอ่อผมจะทำสักร้อย ร้อยมิลลิลิตร นะครับ ทุกครั้งที่เราจะสกัดน้ำกาแฟจากเครื่องชงนะครับเราก็ต้อง กดน้ำออกก่อนนะครับเพื่อล้างหัวหัวชงนะครับเพราะว่ามันจะมีกาแฟ หรือ อะไรตกค้างเราก็จะใช้กาแฟเฉพาะส่วนของกาแฟร้อยมิลลิลิตรนะครับ ครับได้กาแฟสกัดน้ำกาแฟมาร้อยมิลลิลิตรนะครับ ตอนนี้เราก็ทำ น้ำส้มนะครับน้ำส้มเอา เราเอา เอาแก้วแก้วขายเลยมาทำเลยก็ได้นะครับนะครับ เราจะใช้น้ำส้มร้านเราใช้ ใส่ละน้ำส้ม น้ำส้มนะครับเราใช้ของ ติ่งฟงนะครับน้ำส้มติ่งฟงนะครับ ผมจะใช้อยู่ประมาณสี่สิบมิลลิลิตรนะครับสี่สิบมิลลิลิตร น้ำส้มเราใช้ประมาณสี่สิบมิลลิลิตร อันนี้ไม่จำกัดนะครับว่าใครชอบชอบรสหวานน้ำส้ม เยอะก็ใส่เพิ่มได้นะครับแต่ร้านของเราอยู่ประมาณ นี้แหละครับสี่สิบมิลลิลิตรนะครับ ใช้สี่สิบมิลลิลิตรนะครับ เทลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เติมน้ำเปล่านะครับเติมน้ำเปล่า ใช้น้ำเปล่าอุณหภูมิห้องธรรมดานะครับน้ำน้ำน้ำเย็นอุณหภูมิห้องนะครับ เราจะใช้อยู่ที่ สี่สิบแล้วใส่น้ำ ใส่น้ำสักแปดสิบนะครับใส่น้ำแปดสิบเพราะว่าของเหลวที่เราจะ ในแก้วยี่สิบสองออนซ์มันจะต้องมีของเหลวประมาณแปดสิบ มิลลิลิตร นะครับ ครับผมใส่ แต่น้ำเย็นธรรมดานะครับแต่อุณหภูมิห้องไม่ไม่ใช่เย็นจัดนะครับ อยู่ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับคนให้เข้ากันดีๆนะครับ
นะ นะ
นะครับอ่าคนให้เข้ากันดีๆอันนี้น้ำส้มนะครับไม่จำกัดนะครับท่านไหนที่ถ้าเราทำทานเองหรือเราจะไป ซื้อร้านเราก็บอกเขาได้นะครับว่าเอาหวานหวานนิดนึงเขาก็จะเพิ่มน้ำส้มให้หรือเติมน้ำเชื่อมให้
นี่ยัง บักนาวมีอยู่
แต่สูตรของเรานะครับใช้ สี่สิบ
มาโลดไปโลดแพนด้า
สี่สิบมิลลิลิตรนะครับ
หยุด
สี่สิบมิลลิลิตรนะครับข้างนอกมีการไล่หมาด้วยนะครับ
หยุดหยุด
<laughs> เดี๋ยวเราไปเติมน้ำแข็งให้เต็มนะครับ ตอนนี้เราก็ เติมน้ำแข็งลงไปนะครับ มุมนี้เห็นไหมครับเห็นกล้องไหม โอเคนะครับ อพอเติมน้ำแข็งลงไปนะครับเราก็ เติมกาแฟลงไปนะครับ กาแฟสดนะครับ อุ้ย ด้วยนะครับ โอเคนะครับก็เหลือนิดหน่อยนะครับแสดงว่าผมคำนวณคำนวณผิดนิดนึงนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวนิดหน่อยนะที่จริงเราต้องใช้ประมาณสัก เก้าสิบมิลลิลิตร มันจะพอดีสำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะครับโดยใช้ น้ำส้มอยู่ สี่สิบ นะสี่สิบ แล้วก็ ใช้น้ำ ใช้น้ำเปล่านะครับ แปดสิบ ก็จะรวมรวมกันเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็มีกาแฟ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ก็จะเป็น สองร้อยยี่สิบ นะครับก็ก็ถือว่าจะพอดีกับน้ำแข็งเติม ลงไปนะครับอันนี้คือเมนู อเมริกาโน่น้ำส้มนะครับโอ้วันนี้คือกักนิดนึงนะครับการนำเสนอไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ต้องขออภัยนะครับ อันนี้มันเข้ากันได้ไหมเนี่ยเออเข้ากันได้นะครับเออปิดฝาพร้อมเสิร์ฟนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับนี่คือ เมนูอเมริกาโน่น้ำส้มนะครับจากร้านชาละไมคาเฟ่ของเรานะครับอ่าตอนนี้เรามาชิมกันดูว่ารสชาติมันจะเป็นอย่างไร นะครับแก้วนี้ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะครับขายไม่แพงนะครับยี่สิบห้าบาทเท่านั้นตามร้านทั่วไปเขาจะขายอยู่ประมาณอย่างน้อยก็หกสิบบาทนะครับอันนี้ร้านพวกเรานะครับเป็นร้านขวัญใจ รากหญ้าชุมชนนะครับต้องชิมดูก่อน นะครับ เราจะได้รสชาติของ น้ำส้มก่อนนะครับ ต่อจากนั้นเราก็อาจจะ ดูดข้างบนนิดนึง จะได้รสชาติของ กาแฟนะหอมๆเข้มๆนะครับถ้าเราต้องการมิกเข้ากันก็คือ ก็ผสมเข้ากันเลยครับแต่ตอนนี้ผมชอบแบบนี้ก็คือผมจะชอบ ดูดข้างล่างแล้วข้างบน มีสักประมาณนิดนึงผมก็จะชงๆเข้ากันก็จะได้รสชาติที่กลมกล่อมนะครับอ่ะโอเคนะครับนี่คือสูตร อเมริกาโน่น้ำส้มจากร้านชาละไมคาเฟ่นะครับฝากให้แฟนๆทุกคนนะครับนี่สูตรทำง่ายๆนะครับแก้วนี้ยี่สิบห้าบาทครับชาละไมคาเฟ่หนองบัวสันตุยางสีสุราษฎร์นะครับครับสวัสดีครับ